ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะมาร่วมพิธีตั้งแต่เช้ามืดเลย
ก็ขอเรียนเชิญนะคะพ่อขาวแม่ขาวนะคะศิษยานุศิษย์ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิริธโรนะคะ เตรียมตัวตั้งแถวนะคะด้วยความสงบนะคะเพื่อที่จะเตรียมน้อมส่ง อัฐิธาตุของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิริธโรกลับสู่ตำหนัก กนกกุลค่ะ
ในช่วงของการอัญเชิญอัฐิธาตุพระอาจารย์หลวงพ่อกลับสู่ตำหนักกนกกุลนะคะ ก็จะมีการสวดอิติปิโสสวด Lakkhi ไปด้วย พวกเราก็ช่วยกันสวดกันเสียงดังๆนะคะ เพื่อเป็นการแสดงมุทิตาสักการะต่อพระอาจารย์หลวงพ่อของพวกเราค่ะ
แนวนั้นตลอดเลย ซ้ายมือน่ะ อยู่เส้นน่ะ เร็วเลยขบวนจะออกแล้วเร็วเลย
จะเป็นที่ พระเดินนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเขาไล่นะคะ ตรงนี้ถ้ามาได้ก็มาด้านหลังนะคะ ตรงนี้เป็นทางเดิน ทางเดินมา ถ้ามาด้านหลังเนี่ยค่ะให้ อันนี้ก็ยืน พระเดินมา ค่ะทางเดินนะคะ
ไอ้หนูฝั่งนี้เข้าอีกเร็วแนวเส้นน่ะเร็ว เร็ว
ใช่
แนวนี้อีกนิดกันแนวนี้อีกนิดเราโผล่มาเขาเลย
เดี๋ยวพระคุณเจ้าทุกท่านนะคะอีกสักครู่นึงนะคะเดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่ในพิธีอัญเชิญอัฐิธาตุท่านเจ้าคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิริธโรกับกุฏิกนกกุลนะคะซึ่ง ในเช้าวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2569 แล้วนะคะ
ตรงนี้เราอย่าปิดนะ
สาธุชน ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมก็ได้ตั้งขบวนนะคะก็จะได้รอความพร้อมอีกสักครู่หนึ่ง ซึ่งตามกำหนดการแล้วก็เวลานะคะอีกไม่กี่นาทีนี้แล้วนะคะก็จะได้ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าแล้วก็รวมถึงทุกท่านนะคะได้มาตั้งแถวตั้งขบวนนะคะในการอัญเชิญอัฐิธาตุท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิริธโรกับกุฏิกนกกุลในเช้าวันนี้นะคะโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชบัณฑิตนะคะ รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญญานนท์วิหารพระอารามหลวง ได้เมตตาเป็นประธานในพิธีนี้นะคะ ค่ะ รออีกสักครู่หนึ่งนะคะ ซึ่งในเช้าวันนี้หลังจากที่เราอัญเชิญอธิธาตของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสินธโรนะคะ กลับกุฏิกนกกุลเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นพิธีดับเทียนชัยและลาสิกขาของการสวด Lakkhi บวชชีหมื่นคน ประจำปี 2569 นะคะ ซึ่งในขณะนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ จะได้เรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยว่าพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เชิญทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์ว่าพร้อมกันค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์
พระอาจารย์ และในลำดับนี้นะคะ จะได้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระราชบัณฑิต รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญญานนท์วิหารพระอารามหลวง ได้นำกล่าวคำขอขมาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรค่ะ กราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
กราบสามครั้ง กล่าวคำขอขมาโดยใช้คำนำว่ามหาเถเรสามครั้ง
รอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวก็ขอพระเป็นช้างเท้าหน้านะโยม มหาเถเรปมาเดนะ ดวารตเยนะกตัง สัมบังอปราทังธรรมตุโนพันเต มหาเถเรปมาเดนะ ดวารตเยนะกตัง สั บังอปราทังธรรมตุโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะ นวารตเยนะกตัง สัมบังอปราทังธรรมตุโนภันเต กราบสามครั้ง เดี๋ยวว่านะโมสามจบพร้อมๆกัน ไม่ใช่นะโมนะโมนะนะโมไปจนกระทั่งจบ นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คำกล่าวบูชาเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโล อหังปูเชมิ
อาหังปูเชมิ
สิรินทระมหาเถรัง
สิรินทระมหาเถรัง
ข้าพเจ้าขอน้อมบูชา
ข้าพเจ้าขอน้อมบูชา
หลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโล
หลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโร
ด้วยเสียงเก้า
ด้วยเสียงเก้า
อหังวันทามิสัพพโส
อาหังวันทามิสัพพโส
ข้าพเจ้าขอกราบบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอกราบบูชาพระธรรม
และพระคุณของท่านทุกประการ
และพระคุณของท่านทุกประการ
อาหังธนวันโตโหมิ
อาหังธนวันโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยทรัพย์ภายใน
ขอให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยทรัพย์ภายใน
และทรัพย์ภายนอก
และทรัพย์ภายนอก
อาหังนิทุกโขโหมิ
อาหังนิทุโขโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์
และความลำบากทั้งปวง
แ
และความลำบากทั้งปวง
อหังสุขีอัตตานังปริหารามิ
อาหังสุขีอัตตานังปริหารามิ
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญ
รักษาตนให้ปลอดภัยทุกเมื่อ
รักษาตนให้ปลอดภัยทุกเมื่อ
ไมหังธัมมจักขุอุปปัชชตุ
ไมหังธัมมจักขุอุปปัชสุ
ด้วยการบูชานี้
ด้วยการบูชานี้
ขอให้ข้าพเจ้าได้ดวงตาเห็นธรรมในชาตินี้
ขอให้ข้าพเจ้าได้ดวงตาเห็นธรรมในชาตินี้
สัพพโสถีภวันตุเม
สัพพโสถีภวันตุเม
ขอสวัสดิมงคลความโชคดีทั้งปวง
ขอสวัสดีมงคลความโชคดีทั้งปวง
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
และครอบครัวทุกเมื่อเทอญ
และครอบครัวทุกเมื่อเทอญ
ค่ะซึ่ง และในลำดับต่อจากนี้นะคะก็จะได้เริ่มตั้งขบวนในการอัญเชิญอธิธาตุท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโรนะคะ ก็จะได้มีการเคลื่อนแล้วก็อัญเชิญอธิธาตุของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อจากบริเวณลานนิทรรศการไปที่กุฏิกนกกุล โดยพระภิกษุนะคะ ในการนี้ได้รับความเมตตา โดยพระเดชพระคุณพระราชบัณฑิตรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนวิหาร พระอารามหลวง ท่านเจ้าคุณพระวิบูลย์ธรรมวิเทศ และก็พระภิกษุ ศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สินธโร จะได้ อัญเชิญอธิธาตุไปประดิษฐานณกุฏิกนกกุลค่ะ ทุกท่านก็จะได้พนมมือ นะคะแล้วก็จะ อยู่กับที่ของท่านนะคะโดย ในขบวนการอัญเชิญอธิธาตุท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ชินทโรนั้นนะคะ นำโดย พระเดชพระคุณพระราชบัณฑิตรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดธรรม
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเว ทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอ
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภะคะวะโต ทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา สะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ
หน้านี่นั่งลงนิดนึงหน้านี่นั่งลงนี่พวกข้างหลังไม่ได้เห็น หนูไปยืนบังข้างหลังหมดเลยจะเข้ามาเยอะเลยจ้ะ
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา
ขอทางพระคุณเจ้า
ขอทางนี้นึงนะครับ
ไม่ต้องเปิดแล้วตามสบาย
Finish? Okay, thank you, ma'am.
จำได้ใช่ไหมว่าที่นั่งมันตรงไหนเรานั่งวางใช่ไหม โอเค
ไม่เป็นไรค่ะ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
Sit here.
Thank you.
อ๋อเขามานั่ง
You have sit, right?
Okay, yeah.
Thank you.
เอาไว้บนตัก
Thank you มาก
ประหยัดมันจะได้ไม่เกะกะทางเดิน
Thank you.
พร้อมแล้วกราบพร้อมกันทำวัดเช้าครับ เปิดไปที่ทำวัดเช้าที่ พร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต